สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่กระผม นพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่สอง เจตสิกปรมัตถ์ ตอนที่เจ็ดสิบสาม น้องสุดท้องแห่งหมู่โจร ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้าน ผู้ค้นหาความสงบของจิตใจ ได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องเจตสิกปรมัตถ์ซึ่งได้มีการอธิบายถึง ลักษณะของโมหะ หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าอวิชชา แม้โมหะคืออวิชชาหรือความไม่รู้ จะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังกิเลสทั้งหลาย แต่ในทางปฏิบัติก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะกำจัดหัวหน้าโจร ผู้ไม่เคยเปิดเผยตัวตนให้ใครรู้มาก่อน จึงจำเป็นจะต้องเข้าใจความสัมพันธ์ และเรียนรู้กระบวนการ ที่จะทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด ในที่นี้ได้แก่ วงล้อของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีแสดงไว้ว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะ ความเศร้าโศกและความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ในการจะทำอวิชชาให้หมดไป โดยการกำจัดอวิชชาโดยตรงนั้นเป็นเรื่องที่ยากและเป็นไปไม่ได้ โดยเพราะตัวโมหะหรืออวิชชานั้นคือความไม่รู้ การจะกำจัดความไม่รู้ซึ่งปกปิดทั้งความจริงและปกปิดทั้งตัวตนของตนเองด้วย เปรียบเสมือนการที่ต้องการจับโจร ต้องการกำจัดหัวหน้าโจรที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน ย่อมเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นการจะกำจัดอวิชชาโดยอิงอาศัยหลักการของปฏิจจสมุปบาท จึงเน้นที่การละตัณหาอันเป็นสมุทัยสัจจะ ดังเช่นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในอริยสัจสี่ เมื่อตัวตัณหาถูกละไปแล้วก็เท่ากับว่า อาหารหรือสิ่งหล่อเลี้ยงอันเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชานั้นถูกกำจัดไป ตัวอวิชชาเองก็ถูกกำจัดไปในที่สุด นอกจากนี้ยังได้มีการกล่าวถึง ธรรมที่เป็นลูกน้องของโมหะในที่นี้ได้แก่อหิริกะอโนตตปะและอุทธัจจะ อหิริกะนี้ตรงข้ามกับธรรมที่ชื่อว่าหิริ หิริหรือความละอายต่อบาปธรรมคือความละอายต่อบาปทุจริตทั้งปวง ฉะนั้นอหิริกะ คือความไม่ละอาย ไม่ละอายต่อบาปธรรม และไม่ละอายต่อบาปทุจริตทั้งปวง อันมีกายทุจริตและวจีทุจริตเป็นต้น อหิริกะมีลักษณะที่จตุกะดังนี้ หนึ่ง มีความไม่รังเกียจกายทุจริตเป็นต้น หรือมีความไม่ละอายกายทุจริตเป็นต้นเป็นลักษณะ สอง มีการกระทำบาปเป็นกิจ สาม มีความไม่ท้อถอยต่อบาปธรรมเป็นผลปรากฏ สี่ มีความไม่เคารพตนเป็นเหตุใกล้ อโนตตัปปะ เป็นธรรมชาติที่ไม่มีความสะดุ้งกลัวต่อบาปและทุจริต ธรรมข้อนี้ตรงข้ามกับโอตตัปปะ ที่จะเกิดคู่กับหิริ โอตตัปปะมีสภาพเกรงกลัวสะดุ้งกลัวต่อบาปทุจริตทั้งมวล โดยมองเห็นว่าบาปและทุจริตนั้นเป็นของไม่ดีเป็นของมีโทษเป็นสิ่งที่ไม่พึงทำเป็นสิ่งไม่ควรปรารภ ฉะนั้นอโนตตัปปะ จึงเป็นของตรงกันข้าม คือไม่มีความสะดุ้งกลัวไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปและทุจริตทั้งหลาย ด้วยเพราะไม่เห็นโทษไม่เห็นความไม่ดีในบาปและทุจริตนั้น ลักษณะที่จตุกะของอโนตตัปปะมีดังนี้ หนึ่ง มีความไม่กลัวหรือมีความไม่หวาดเสียวต่อกายทุจริตเป็นต้นเป็นลักษณะ สอง มีการกระทำบาปเป็นกิจ สาม มีความไม่ท้อถอยต่อบาปธรรมเป็นผลปรากฏ สี่ มีความไม่เคารพต่อผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความแตกต่างของธรรมะสองข้อนี้ได้แก่เหตุใกล้ให้เกิด อหิริกะนั้นมีความไม่เคารพตนเองเป็นเหตุใกล้ส่วนอโนตตัปปะมีความไม่เคารพผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ ลูกน้องของโมหะเจตสิกดวงถัดไป ได้แก่อุทธัจจะเจตสิก เจตสิกดวงนี้ อาจจะเปรียบเทียบ ก็คงเหมือนกับน้องเล็กในกลุ่มของโจร ที่เป็นพวกของโมหะ มีอำนาจ ทำการให้อารมณ์ทั้งหลายของจิตในขณะนั้นซัดสายไปมาไม่แน่วแน่ไม่มั่นคง อุทธัจจะมีลักษณะที่จตุกะดังนี้ หนึ่ง มีความไม่สงบเป็นลักษณะ สอง มีความไม่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเป็นกิจ สาม มีความพล่านไปในอารมณ์เป็นผลปรากฏ สี่ มีความใส่ใจอันไม่แยบคายในอารมณ์เป็นเหตุใกล้ให้เกิด เวลาที่มีเจตสิกดวงนี้เข้าประกอบ จิตจะมีสภาพฟุ้งซ่าน จับอารมณ์โน้นที จับอารมณ์นี้ที ไม่แน่วแน่ไม่มั่นคง มีความฟุ้งซ่านเลื่อนลอย เปลี่ยนอารมณ์บ่อย สภาวะของอุทธัจจะนี้ กลับมองเห็นได้ชัด ในขณะที่บุคคลอยู่ในอาการเหม่อลอย เวลาที่เราเหม่อลอยเป็นผลมาจากอุทธัจจะหรือครับพระอาจารย์ ถูกแล้วโยมศิลป์ การที่บุคคลอยู่ในอาการเหม่อลอย ไม่ใช่เพราะอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้คิดอะไร แต่ตรงกันข้ามคือคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เต็มไปหมด จนไม่สามารถจับอารมณ์ใดเป็นสาระสำคัญได้ อารมณ์ที่ไม่มีความมั่นคงแน่วแน่ จึงไม่ปรากฏออกมาเป็นวจีกรรมหรือกายกรรม ได้แต่อยู่ในอาการเหม่อลอยเช่นนั้น เพราะคิดเปลี่ยนแปลงอารมณ์ไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาสั้นๆติดต่อกัน พอพระอาจารย์อธิบายแบบนี้ โยมคิดออกเลยครับ เวลาที่เห็นคนกำลังเหม่อลอย แล้วเราไปถามเขาว่า นั่งเหม่อแบบนี้คิดอะไรอยู่ เขาก็จะตอบทันทีว่าไม่ได้คิดอะไร แต่แท้ที่จริงแล้วคือคิดเต็มไปหมด ที่ตอบมาว่าไม่ได้คิดอะไรนั้น จริงๆคือไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ หรือคิดเรื่องอะไรไปแล้วบ้างกันแน่ ถูกต้อง ภาษาธรรมะเขาเรียกอาการอย่างนี้ว่าฟุ้ง จิตมันฟุ้งไปเรื่อย โผไปเกาะอารมณ์โน้นทีอารมณ์นี้ที โดยที่หาความแน่วแน่มั่นคงไม่ได้ อุทธัจจะนี้เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตดวงนั้นๆ มีกำลังไม่ค่อยมาก ด้วยเพราะคุณสมบัติของความเลื่อนลอยของเขานั่นแหละ การซัดสายไปมาไม่แน่วแน่ไม่มั่นคง ย่อมมีกำลังอ่อน เมื่อเทียบกับจิตที่มีความแน่วแน่มั่นคงในอารมณ์ รวมความตามที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้น ในเรื่องของโมจตุกะเจตสิก อันประกอบด้วยโมหะ อหิริกะ อโนตตปะ และอุทธัจจะ เป็นสัพพากุศลสาธารณเจตสิก ที่เกิดในอกุศลจิตทุกดวง พระอาจารย์ครับ ย้อนไปถึงเรื่องของสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ด ซึ่งเกิดกับจิตทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นกุศล หรืออกุศล ในที่นี้ถ้าหมายเอาแค่เกิดกับจิตที่เป็นกุศล ในขณะนั้น หนึ่งในเจ็ดดวงนั้น มีเอกคตารวมอยู่ด้วย ซึ่งสภาวะของเอกคตา คือความตั้งมั่นในอารมณ์เดียว แต่เมื่อมาเกิดกับอกุศลจิต ย่อมต้องเกิดพร้อมกับโมจตุกะเจตสิกสี่ ซึ่งในนั้นก็มีอุทธัจจะรวมอยู่ด้วย ทั้งเอกคตาและอุทธัจจะ น่าจะเป็นธรรมะที่ตรงข้ามกันนะครับ แต่มาเกิดพร้อมกันแบบนี้ สภาวะที่แท้จริงในขณะนั้นจะเป็นอย่างไรครับ แล้วอะไรมีกำลังมากกว่ากัน ดีมากโยมศิลป์เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาในเรื่องของเจตสิกปรมัตถ์ แม้สภาวะของเอกคตาและอุทธัจจะนั้นจะตรงข้ามกัน แต่ก็สามารถเกิดร่วมกันได้ ในอกุศลจิตทุกดวง โดยที่โยมต้องเข้าใจก่อนว่า เอกคตาที่เกิดกับอกุศลจิตในขณะนั้น ไม่เหมือนกับเอกคตาที่เป็นองค์ฌาน เอกคตาที่เกิดในอกุศลจิตนั้น ทำหน้าที่ให้จิตไปตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ที่เป็นอกุศลนั้นๆครู่เดียว ครู่เดียวในที่นี้ก็คือแค่หนึ่งขณะจิต แต่ในขณะนั้นก็มีอุทธัจจะประกอบด้วย เมื่อจิตดวงนั้นดับไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่จึงไปคว้าจับอารมณ์อื่นแทน แทนที่จะตั้งมั่นในอารมณ์เดียวต่อเนื่องเป็นสาย ฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือ ทั้งเอกคตาและอุทธัจจะ สามารถเกิดพร้อมกันได้ โดยที่เอกคตาทำหน้าที่ไปตั้งมั่นในอารมณ์นั้นๆอยู่สั้นๆ อุทธัจจะทำหน้าที่ให้ย้ายไปจับอารมณ์อื่นๆอยู่เรื่อยๆ ได้เป็นสภาวะของจิตที่มีลักษณะฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไม่ตั้งมั่นนั่นเอง แจ่มแจ้งมากครับพระอาจารย์ เป็นคำอธิบายที่ชัดเจนดีเหลือเกินครับ แต่อย่าได้ดูถูกอำนาจของอุทธัจจะเกินไปนั้น เพราะอุทธัจจะนี้แหละที่ทำให้บุคคลไม่สามารถเข้าถึงอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิได้ ในอีกแง่มุมหนึ่งจึงกล่าวได้ว่า ตัวอุทธัจจะนี้เป็นตัวชี้วัดอย่างง่ายๆว่าจิตของเราในขณะนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล หากสำรวจแล้วจิตยังคงมีความซัดส่ายในอารมณ์ก็เข้าใจได้เลยว่า จิตยังมีสภาวะเป็นอกุศลอยู่เพราะมีอุทธัจจะเข้าประกอบนั่นเอง จริงด้วยครับพระอาจารย์ สามารถใช้อุทธัจจะเป็นตัวชี้วัดเลยก็ได้ เพราะอุทธัจจะจะไม่เกิดกับจิตที่เป็นกุศล และจิตที่เป็นกุศล ก็ไม่มีความซัดส่ายในอารมณ์ นอกจากนี้ อุทธัจจะยังเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้อเหตุกะอกุศลวิปากจิตไม่ประกอบด้วยเหตุ อย่างไรหรือครับพระอาจารย์ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นได้อย่างไร พระอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมด้วยเถิดครับ เวลาที่บุคคลประกอบอกุศลกรรม ขณะนั้นจิตของเขาเหล่านั้นเป็นอกุศลจิต และแน่นอน ในอกุศลจิต ย่อมมีอุทธัจจะเข้าประกอบด้วยทุกครั้ง เมื่อบุคคลประกอบกรรมที่เป็นอกุศล ย่อมให้ผลเป็นอกุศลวิบาก การที่เมื่ออกุศลวิบากนั้นมาให้ผล จิตที่รับอารมณ์ของอกุศลวิบากนั้นก็ได้แก่อกุศลวิปากจิต ซึ่งอยู่ในหมวดของอเหตุกจิต คำถามคือตอนทำกรรมจิตเหล่านั้นประกอบด้วยเหตุได้แก่โลภะโทสะและโมหะ แต่พอตอนรับผลกรรม กลับรับผลแบบไม่มีเหตุเข้าประกอบ เหตุเหล่านั้นหายไปไหน คำตอบก็คือ เหตุเหล่านั้นหมดอำนาจไป หมดกำลังไป โดยอำนาจของความซัดส่ายจากอุทธัจจะ ที่เข้าประกอบขณะที่เป็นอกุศลนั่นเอง เวลาที่ให้ผลเป็นอกุศลวิบาก ตัวเหตุที่เป็นอกุศลจึงไม่สามารถตามติดมาด้วย เป็นเช่นนี้เองเพราะมีอุทธัจจะเป็นตัวทำให้อ่อนกำลังลงสินะครับ เห็นเป็นน้องเล็กในหมู่โจรไม่นึกว่าจะมีบทบาทเยอะถึงขนาดนี้ มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกโยมศิลป์โยมทราบหรือไม่ว่าในอกุศลจิตทั้งสิบสองดวงนั้นมีหนึ่งดวงที่จะไม่เป็นปัจจัยนำเกิดในอภัยภูมิในภพหน้า โยมคิดว่าเป็นอกุศลจิตดวงไหน ถ้าเปรียบกับจำนวนเหตุที่น้อยที่สุด ทั้งโลภะมูลจิตและโทสะมูลจิต ซึ่งต่างก็มีสองเหตุ มีแต่โมหะมูลจิตเท่านั้นที่มีเหตุเดียว ในโมหะมูลจิต ก็มีสองดวงแต่มีดวงหนึ่งคือดวงสุดท้าย ที่เป็นโมหะอุทธัจจะ โยมขอตอบว่าดวงนี้แหละครับ โมหะอุทธัจจะ น่าจะเป็นอกุศลจิตที่มีกำลังอ่อนมากจนไม่สามารถนำเกิดในอบายภูมิได้ในภพหน้า ถูกต้องเก่งมากโยมศิลป์โมหะอุทธัจจะเป็นอกุศลจิตที่มีกำลังอ่อนที่สุดในบรรดาอกุศลจิตทั้งสิบสองดวง ด้วยเพราะโมหะมูลจิตเป็นอกุศลที่มีเพียงเหตุเดียวอยู่แล้ว เมื่อมีอุทธัจจะที่มีกำลังเด่นเข้าประกอบ เหตุจำนวนเหตุเดียวนั้น ก็ถูกอำนาจของอุทธัจจะซัดส่ายทำให้อ่อนกำลังลงไปอีก โมหะอุทธัจจะอกุศลจิต จึงเป็นจิตดวงเดียวในบรรดาอกุศลจิตสิบสอง ที่ไม่สามารถนำเกิดในอบายภูมิในภพหน้าได้ เนื่องด้วยมีกำลังอ่อนมากๆนั่นเอง เช่นนั้นการที่บุคคลเหม่อลอยหรือฟุ้งซ่านก็จัดว่าเป็นอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่มีกำลังมากพอที่จะทำให้นำเกิดในอบายภูมิได้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องแล้วโยมศิลป์เรียกได้ว่านั่นเป็นอกุศลกรรมที่เบามาก ไม่มีกำลังพอที่จะนำเกิดในอบายภูมิในภพหน้าได้ ส่วนอกุศลกรรมที่มาจากอกุศลจิตดวงอื่นๆนั้น หากมีกำลังแรงเป็นชนกกรรม ก็สามารถนำเกิดในอบายภูมิได้ แม้ว่าจะมีอุทธัจจะเข้าประกอบอยู่ก็ตาม สาธุ ชัดเจนแจ่มแจ้งครับพระอาจารย์ โยมคงหมดข้อสงสัยเกี่ยวกับเจตสิกในกลุ่มของโมจตุกะเจตสิกใช่แล้วหรือไม่ หมดแล้วครับพระอาจารย์ สิ่งที่พระอาจารย์แสดงนั้นชัดเจน แจ่มแจ้งเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าเช่นนั้น เราก็ไปพูดถึงอกุศลเจตสิกกลุ่มต่อไปกันเลย ได้แก่โลติกะเจตสิกสามใช่ไหมครับ ถูกแล้วโยมศิลป์ หรือก็คือกลุ่มของโลภะเจตสิก มีด้วยกันทั้งหมดสามดวงนั่นเอง โลติกะเจตสิกนี้ มีสามดวงประกอบด้วยโลภะทิฏฐิและมานะ โดยมีเจ้าตัวโลภะเป็นประธาน โลติกะเจตสิกประกอบได้เฉพาะในโลภะมูลจิตแปดเท่านั้น ว่าด้วยลักษณะของโลภะเจตสิกก่อน โลภะเจตสิกคือสภาพที่มีความยินดีติดอยู่ในอารมณ์หก อันได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ด้วยอารมณ์ทั้งหลายนั้นเป็นอารมณ์ที่น่ายินดี เมื่อมีอารมณ์ที่น่าพอใจน่ายินดีมาปรากฏ แล้วไม่ได้พิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ โลภะก็จะเข้าไปยึดติดในอารมณ์นั้น จะยึดติดมากหรือน้อย ก็แล้วแต่กำลังของโลภะ หรือขึ้นอยู่กับความน่ายินดีของอารมณ์นั้นๆด้วย ลัคนาทิจตุกะของโลภะเจตสิกมีดังนี้ หนึ่ง มีความยึดอารมณ์เป็นลักษณะ สอง มีความติดข้องอยู่ในอารมณ์เป็นกิจ สาม มีความไม่ยอมละไม่ยอมสละเป็นผล สี่ มีการเห็นความสำราญในสังโยชน์เป็นเหตุใกล้ ในอัฏฐสาลินีมีแสดงไว้ว่า ลักษณะการยึดติดในอารมณ์ของโลภะนั้น เหมือนลิงติดตัง คืออุปมาเหมือนลิงที่ล้วงมือลงไปในถ้วยที่เขาวางกับดักไว้เป็นกาวเหนียวเหนียว แล้วไม่สามารถแกะมือออกได้โดยง่าย หรือเหมือนชิ้นเนื้อที่ถูกซัดลงบนกระเบื้องร้อนๆ ชิ้นเนื้อนั้นย่อมติดอยู่บนกระเบื้อง ลักษณะการยึดติดของโลภะก็เป็นเช่นนั้น โลภะนี้ยังมีความหมายอื่นๆที่ใช้แทนตัวของมันได้อีกถึงสิบประการด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง โลภะได้ชื่อว่าตัณหา เพราะมีความต้องการในอารมณ์ สอง โลภะได้ชื่อว่าราคะ เพราะมีความกำหนัดในอารมณ์นั้น สาม โลภะได้ชื่อว่ากามะ เพราะเป็นความใคร่พอใจในอารมณ์ สี่ โลภะได้ชื่อว่านันทิ เพราะเป็นความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้น ห้า โลภะได้ชื่อว่าอภิชฌา เพราะเป็นความเพ่งเล็งอยากได้ หก โลภะได้ชื่อว่าชเนติ เพราะเป็นการก่อให้กิเลสเกิดขึ้น เจ็ด โลภะได้ชื่อว่าโปโนภวิกะ เพราะเป็นความนำให้เกิดภพใหม่ได้ แปด โลภะได้ชื่อว่าอิจฉา ได้แก่ความปรารถนาในอารมณ์ คำว่าอิจฉานี้เป็นคำบาลีแปลว่าความปรารถนา ส่วนคำว่าอิจฉาที่แปลว่าริษยาผู้อื่น หรือไม่พอใจในสมบัติหรือความดีของผู้อื่นนั้น ภาษาบาลีท่านเรียกว่าอิจสา เก้า โลภะได้ชื่อว่าอาสา เพราะเป็นความหวัง สิบ โลภะได้ชื่อว่าสังโยชน์ เพราะเป็นความเกี่ยวพันผูกพันร้อยรัดเอาไว้ ด้วยลักษณะของโลภะมีความหมายอื่นๆอีกมากมาย แต่มีแสดงไว้อย่างชัดเจนเพียงแค่สิบชื่อนี้ ก่อนที่จะได้พบกับพระอาจารย์ โยมยังเคยเข้าใจว่าคำว่าตัณหา ราคะ และกามะ มุ่งเอาแต่ความต้องการในเรื่องเพศเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่หลังจากที่ได้เรียนรู้สภาวะของโลภะแล้ว ไม่ได้หมายเอาเรื่องเพศสรสเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความต้องการในอารมณ์อื่นๆด้วย ซึ่งในที่นี้ก็ได้แก่อารมณ์หก พูดถึงตัณหา โยมรู้จักตัณหาสามหรือไม่โยมศิลป์ ยังมีตัณหาสามอีกหรือครับพระอาจารย์ นิมนต์พระอาจารย์แสดงรายละเอียดด้วยเถิดครับ ตัณหาสามได้แก่ หนึ่ง กามตัณหา คือความยินดีในกามคุณอารมณ์ เวลาที่บุคคลพึงพอใจในอารมณ์ที่น่ายินดี พึงพอใจในของสวยๆงามๆ เหล่านั้นแหละเรียกว่ากามตัณหา สอง ภวตัณหา คือความยินดีในภพ ข้อที่สองนี้มีแปลไว้ผิดหลายที่มาก เพราะว่าตัณหานี้ไม่ได้แปลว่าความอยากมีอยากเป็น แต่แปลว่าความพอใจในการเกิด ในการมีภพมีชาติต่อไป ตัณหาในข้อนี้มีที่มาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มแรก เหตุที่ยังพอใจในการมีภพมีชาติอยู่นั้น เพราะมีความเชื่อว่าชีวิตและการเกิดนั้นเป็นของเที่ยง ความเชื่อนี้ก็คือสัสสตทิฏฐินั่นเอง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งได้แก่ภวตัณหาที่เกิดขึ้นกับพระอริยะ แม้ท่านจะไม่มีสัสสตทิฏฐิแล้ว แต่ก็ยังมีความยินดีในฌาน ไม่ว่าจะเป็นรูปฌานหรืออรูปฌาน ความยินดีนั้นทำให้เกิดความยินดีในการที่จะไปเกิดเป็นพรหมหรืออรูปภพไปด้วย นั่นก็เรียกว่าภวตัณหาเช่นกัน สาม วิภวตัณหา คือความยินดีในความไม่มีภพ หรือเรียกว่ายินดีในความขาดสูญ ตัณหาข้อนี้เกิดจากการที่คนมีอุเฉททิฏฐิ คือมีความเห็นผิดว่าตายแล้วสูญ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด คนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวประเภทนั้น บางแห่งอธิบายตัณหาข้อนี้ไว้ผิด ไปอธิบายว่าเป็นความไม่อยากมีไม่อยากเป็น หรือไม่อยากเกิด อันนี้ไม่ถูกต้อง เพราะความไม่อยากเป็นลักษณะของโทสะซึ่งไม่พอใจในอารมณ์ เป็นสภาวะที่แตกต่างจากโลภะโดยสิ้นเชิง ตัววิภวตัณหานี้มีอุเฉททิฏฐิเข้าประกอบโดยแน่นอน สาธุครับพระอาจารย์ โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ